สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกันในวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กับคุณครู CHANTAPORN S. วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้คำว่า บัน บัน และรอหัน การใช้คำว่า บัน บอะนอบัน และ บ รอหัน บัน คำที่ใช้บัน บัน คำที่ขึ้นต้นด้วยบัน บอะนอบัน และ บรอหัน เราจะออกเสียงว่า บัน นะคะ บัน ตัวนี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น บันดาล บันดล บันได บันทึก บันเทิง บรรลือ นะคะ คำเหล่านี้จะขึ้นต้นด้วยบอะนอบัน บันดาล หมายถึง ให้เกิดหรือมีขึ้นด้วยแรงอำนาจของสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ บันดล หมายถึง ทำให้บังเกิดขึ้น บันได หมายถึง สิ่งที่ทำเป็นขั้นๆสำหรับก้าวขึ้นลง บันทึก หมายถึง ข้อความที่จดไว้เพื่อช่วยความทรงจำหรือเพื่อเป็นหลักฐาน บันเทิง หมายถึง เบิกบาน หรือรื่นเริง หรือทำให้รู้สึกสนุก บรรลือ หมายถึง โด่งดัง หรือเลื่องลือ ค่ะ คำต่อไปนี้นะคะ จะเป็นคำที่ขึ้นต้นด้วยบอใบไม้ ไม้หันอากาศ นอหนู บอะนอบัน วันนี้คุณครูมีกลอนช่วยจำคำบันมาฝากนักเรียนด้วยค่ะ บันดาล ลงบันได บันทึกให้จำจงดี รื่นเริง บันเทิงมี บรรลือลั่น สนั่นดัง บันโดย บันโหยให้ บันเหินไปจากรวงรัง บันทึง ถึงความหลัง บันเดินนั่ง นอนบันดล บันกวด เอาลวดรัด บรรจวบจัด ตกแต่งตน คำบัน นั้นฉงน ระวังปนกับรอหัน ตัวสีน้ำเงิน เป็นคำที่ขึ้นต้นด้วยบอใบไม้ไม้หันอากาศนอหนู บัน นะคะ ฉะนั้นนักเรียนจดจำนะคะ จะได้นำไปใช้ให้ถูกต้องค่ะ ต่อไปเป็นคำบันรอหันนะคะ บ รอหัน อ่านว่าบันเหมือนกัน เรามารู้จักคำบันรอหันกันค่ะ บรรจง บรรจบ บรรจุ บรรยากาศ บรรดา บรรทุก บรรลุ บรรพต บรรทัด บรรพชา บรรยาย บรรเลง นอกจากคำที่คุณครูให้นักเรียนดู ให้นักเรียนฝึกอ่าน ก็ยังมีคำอื่นอีกนะคะที่ขึ้นต้นด้วยบันรอหัน บรรจงหมายถึง ตั้งใจทำ ทำโดยระมัดระวังอย่างประณีต บรรจบ หมายถึง ประจบ ชิดกัน ใกล้ชิด ติดต่อกัน บรรจุ หมายถึง ใส่ไว้ในภาชนะหรือสถานที่ใดที่หนึ่งที่มิดชิด บรรยากาศ หมายถึง ความรู้สึกหรือสิ่งที่อยู่รอบๆ บรรดา หมายถึง ทั้งหลาย ทั้งปวง ทั้งหมด บรรทุก หมายถึง วางไว้ ใส่ลงบนยานพาหนะ เพื่อขนย้ายไปทีละมากๆ บรรลุ หมายถึง ถึง สำเร็จ บรรพต หมายถึง ภูเขา บรรทัด หมายถึง ข้อความที่เขียนหรือพิมพ์ต่อเนื่องกัน เป็นแถว เป็นแนว บรรพชา หมายถึง การบวช โดยส่วนใหญ่บรรพชาจะใช้กับสามเณรนะคะ ส่วนการบวชของเป็นพระภิกษุ อันนั้นจะใช้คำว่าอุปสมบท บรรยาย หมายถึง ชี้แจง หรืออธิบายเรื่องให้ฟัง บรรเลง หมายถึง ทำเพลงด้วยเครื่องดุริยางค์ ให้เป็นที่เจริญใจค่ะ คุณครูก็มีคำกลอนนะคะ คำบันรอหันมาฝากนักเรียน ลองอ่านพร้อมกันนะคะ บรรจง บรรจุใส่ บรรทุกไว้ให้แน่นหนา ขึ้นเขา บรรพตมา รอบรรพชาก่อนตอนเย็น บรรทัด ขีดเส้นตรง บรรจบลง มาให้เป็น บรรเทา ทุกข์ลำเค็ญ บรรยายเน้น จุดสำคัญ บรรเลง เพลงดนตรี อารมณ์ดี แสนสุขสันต์ บรรเจิด ทุกสิ่งพลัน คำว่าบัน นั้นจำให้ดี คำสีเขียวเป็นคำที่ใช้บันโรหันนะคะ นักเรียนจำด้วยนะคะ ต่อไปการอ่านคำที่ใช้รอหัน นอกจากคำบันรอหันแล้วก็ยังมีคำอื่นที่เมื่อใช้รอหันก็จะออกเสียง อะนออันเหมือนกันนะคะ คำที่ใช้รอหัน แบบนี้เรียกว่ารอหันนะคะ โดยรอเรือตัวแรกเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นไม้หันอากาศ ส่วนรอเรือตัวหลังจะเป็นตัวสะกดในมาตราแม่กนนะคะ การอ่านคำที่มีรอหัน จะมีหลักเกณฑ์อยู่ในข้อ 1 คำที่ใช้รอหันแบบไม่มีตัวสะกด จะให้อ่านออกเสียงเป็น ไม้หันอากาศนอหนูนะคะ เช่น คำแรกอ่านว่าจัดสรร นะคะ จออะดอจัด สออะนอสัน แต่เห็นไหมคะสอเสือบวกรอหันจะออกเสียงว่าสัน ต่อไปค่ะ หันษา อ่านว่าหันษา คำว่าหัน เป็นรอเรือแบบรอหัน ก็จะออกเสียง หออะนอหันนั่นเอง การอ่านคำที่มีรอหันในข้อที่ 2 เมื่อคำที่ใช้รอหันมีตัวสะกด ให้นักเรียนอ่านออกเสียง เป็นไม้หันอากาศกับตัวสะกดของคำนั้นๆค่ะ เช่นคำว่ากรรม อ่านว่ากรรมนะคะ กอะ มกรรม ต่อไปคำว่าวัน นอเนนเป็นตัวสะกดในแม่กนนะคะก็ออกเสียงว่าวอะนอวัน ต่อไปสรรพสิ่งอ่านว่าสรรพสิ่ง สังเกตว่าสอเสือรอหัน และมีตัวสะกดคือพอพาน พอพานอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กบนะคะ ก็จะออกเสียงว่าสออะบอสับนั่นเอง ต่อไปหลักเกณฑ์ข้อที่ 3 ค่ะ ถ้าคำที่มีรอหันเนี่ยอยู่หลังพยัญชนะและมีตัวสะกด แต่ว่ามีไม้ทัณฑฆาต ไม้ทัณฑฆาตก็คือตัวการันนะคะกำกับเอาไว้ เราจะไม่ต้องออกเสียงตัวสะกดนั้นค่ะ ให้ออกเสียงเป็นไม้หันอากาศนอหนูนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า คัน สังเกตนะคะ พอสำเภามีไม้ทัณฑฆาต ก็เหมือนกับตัดเสียงนั้นออกไปนะคะ ก็จะอ่านแค่คัน คออะนอคัน ต่อไปค่ะคำว่าฉะกัน ชออะฉะ กออะนอกัน ไม่ต้องออกเสียงจอจานนะคะ เพราะว่าจอจานมีไม้ทัณฑฆาตกำกับไว้ ต่อไปคำว่าสวรรค์ สออะสะหอวออะนอหวัน สังเกตว่ามีคอควาย แต่ว่าคอควายเป็น มีไม้ทัณฑฆาตก็ไม่ต้องออกเสียงนะคะ ให้ออกเสียงอันไปเลย มาฝึกอ่านคำศัพท์กันเถอะค่ะนักเรียน คำนี้อ่านว่าอะไรคะ ออกเสียงอย่างไรคะลูก มีมอม้าด้วยเป็นตัวสะกดก็จะออกเสียงว่า ธรรมชาตินั่นเองนะคะ ธรรมชาติหมายถึง สิ่งที่เกิดมีและมีอยู่ตามธรรมดาของสิ่งนั้นค่ะ ต่อไปค่ะ คำนี้อ่านว่าอะไรคะลูก มหัศจรรย์นะคะ แต่จานตัวนี้มียอยักษ์กับไม้ทันทคาตก็ไม่ต้องออกเสียงนะคะ ออกเสียงเหมือนอันไปเลย มหัศจรรย์ หมายถึงแปลกประหลาดมาก ต่อไปค่ะ คำนี้อ่านว่าอะไรคะ มีมอม้าเป็นตัวสะกด อ่านว่ากรรมการนั่นเอง ซึ่งก็หมายถึงบุคคลที่ได้รับเลือกหรือแต่งตั้งมาเป็นคณะร่วมทำงานนะคะ ต่อไปคำนี้อ่านว่าอะไรคะ อ่านว่า มันญาตินะลูก ไม่ใช่มารยาทนะคะ เพราะว่ามอม้ารอหันจะออกเสียงว่ามออะนอมัน อ่านว่ามันญาติลูก หมายถึงกิริยาวาจาที่สุภาพเรียบร้อย ถูกกาลเทศะนะคะ หลังจากที่เราเรียนรู้บันบันและคำที่ใช้รอหันเรียบร้อยแล้วก็เป็นงานของนักเรียน ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือทักษะภาษาหน้าที่ 67 ถึง 69 ต่อไปนะคะ และหน้าที่ 71 ไปจนถึงหน้า 73 ทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายภาพแบบฝึกหัดที่เสร็จเรียบร้อยแล้วส่งให้คุณครูตรวจสอบด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ